สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับพ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับพี่น้องครับ กับยามมื้อสวยเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เป็น ส้มปลาโดพี่น้อง <laughs> ส้มปลาโดเบิ่งดูครับพี่น้อง <laughs> เคยเห็นแต่ห่อน้อยๆเนาะห่อละ เพิ่นห่อห่อน้อยกว่านี้ หลายเติบละห่อนี่ครับแต่ว่ามื้อนี้ มันห่อใหญ่แท้พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งข้างในดูครับเป็นของแปลกใหม่เด้นี่ครับบ่เคยเห็นจักเทื่อ มามันจะเป็น หน้าตามันจะเป็นแบบใดครับว่าส้มปลาโดว่าซั่น ได้มาอยู่ตลาดพี่น้อง มือ ในมันสองอันเด้อแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่ามันจะเป็นครับมันจะแกน พี่น้อง เบิ่ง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 พี่น้องปาด ปาด ส้มปลาโดเพื่อนบ้านวะ <laughs> นี่ครับ เอาผมจะแกะสองอันเลยเด้อแต่ว่าอันนี้นิ่มๆเนาะ พี่น้อง นี่เป็นเร็วอ่อนๆอยู่ นี่ เอานี่ครับ นี่ครับพี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้แต่ว่าโมเมนต์ของบ้านเฮาดอกแต่ว่านี่เป็นของอ่า พี่น้องฝั่งซ้ายครับฝั่งลาวเนาะพี่น้องนี่ครับเพิ่นเอาขามมาขาย นี่ครับเพิ่นว่าเฮ็ดมื้อมื้อเช้าวานนี่ตัวนี้มันยังบ่ทันได้เป็นดอกผมว่าแต่ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดก่อนครับเพิ่นว่ากินได้เลยครับ มาพี่น้อง โอ้ขอแม่น บ้านเฮาก็ได้หลายห่อเด้อ <laughs> นี่ครับตัวซอยน้ำปลา ขาดกันบ่ได้เด้ มันต้องกินคู่กันครับ อืม พี่น้องโอ้ย อืม ใส่ได้แล้ว กระเทียม มันของคู่กันครับ กินในนี้ ป้าผมหาก็เคยเห็นนี่แหละครับพี่น้องทั้งนั้นเพิ่นเอามาขายครับอยู่ตลาดเช้านะ แซ่บดีครับเนาะ ถือว่าผ่าน อืม คือกันเนาะ กับบ้านเขาเฮ็ดคือกันนั่นผมว่าอันเดียวกันละ อืม หลายอย่าง <laughs> จักจะกินอันใดก่อน <laughs> ยังไป กินกับส้ม ก็ผสมปลาจ้อมสมปลาขาวไปพี่น้องขาดบ่ได้เด้ออันนี้ พวกนี้ครับ เข้ากันเด้ คันขึ้นว่าสมแล้ว อืม แมงมันบ่ปานใดครับ มันเนี่ยแต่ว่าก็มีอยู่ แก้วพี่น้อง นี่มันเป็นครับมันจะแน่นดี เนื้อมันจะแน่นครับนี่ครับเนาะ กินไปกินมาก็เผ็ด <laughs> ถ้าบ่กินบักพริกใส่ก็ บ่แซ่บเด้พี่น้อง หอมกระเทียมแบบ กินกับ เริ่ม เริ่มสืบแล้ว <laughs> อืม ฮ้อน มื้อนี้ก็ฮ้อนคัก เมื่อวานนี่ก็ฮ้อนพี่น้องโอ้ มันเป็นยามฝนอยู่บ่ อันนี้ยังบ่เป็นครับ แม่ค้าเพิ่นว่า เอาไว้ มื้ออื่น พอดีเลย แต่ผมแกะให้เบิ่งว่ามันเป็นหน้าตาแบบใดเนาะ กับส้มปลาดูว่าซั่นพี่น้องฝั่งนั้นเนาะ ของ ของแซ่บของพี่น้องฝั่งนั้น กับฝั่งเฮาว่าอันไหนมันสิแซ่บเนาะ ผมก็ว่าแซ่บคือกันครับเพิ่นเฮ็ดก็ได้ เพิ่นก็สิเคยเฮ็ดเนาะ <laughs> เพิ่นถึงเอามาขามมาขายแต่ว่าก็ขายดีๆเด้พี่น้อง อ๋อคลิปนี้ก็ ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวเปียกไทบ้านบอนครับ กับ ส้มปลาโดห่อใหญ่ บ่เคยเห็นหากก็เห็นนี่แหละพี่น้อง <laughs> เอาคลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ